ในการจอดรถนะครับก็ขอให้ทางทีมงานอปพรนะครับได้ไปอำนวยความสะดวกนะครับให้กับ ผู้ที่เราว่าขอไปหา ที่เราว่าขอไปหา
แม่บ้างละจักบาทมันจะซื้อให้ร้านคอย
เอาผู้ที่นั่งบอกไฟต่อสารต่อมานะครับผมไอขออีกฝั่งนึงนะครับในการลงทะเบียนนะครับ เพื่อที่จะ
ยังยังบ่ถามหมู่
นี่นี่มาทางกลางนี่มันโยนนี่นี่นี่
เอ้ยสาวสายอะไรรักเราที่ผมน้องก็รู้ต้นกันเลยหักอกไปของคนไม่เฉยทั้งที่ไม่เคยมีใจกันสักทีเป็นหนีอยู่นานให้บ้านคนสาวเอาที่ห่างผู้ให้ทั้งเจ็บทั้งเหม็นไปน้ำยังจังลานี้อ้อยถ้าหน่อยบอกให้ไปพบเห็นน้องเห็นนี้พี่ก็ยังรักได้สักแค่สิตัดโยนให้มาสักแค่สิตัดโยนให้ไก่ที่ผู้นี้ไปน้ำผู้ใดห้องให้จนสั่นทั้งวัน ยึดกันคือแล้วนะแล้วนะเมื่อลอย โมตั้งตั้งตกใจอ่อยอ่อนแอโชคชะตาสละน้องแก้วกันกันแก้วคือว่าปากนี้ไปกับก็ทางก็สอบเป็นคำเอง เจ็บระบมช้ำตรงมันคงเยียดมา สัมพันธ์นางลายไปไม่มีเหลือแล้วเหตุไฉนคนมาก็นี้ไปเฉยๆกลับเถิดนะไม่ว่าอะไรให้มันเหมือนเคยถูกคนเยอะไว้ใจหดหู่โอ้ตาเลือดมอง เสียหัวได้เสียใจย้อนใจหัวอะไรพอได้พอก็ยังจะเล่นคนที่หักต่อมาถ้าปากตะไคร้หน้าโอ้คนฉันคนร้อนฉันคนก็เดินทางของเราได้เห็นมาดีกันสิบ่ว่าไม่กูทำ